เรื่อยๆพี่ตุ้ยบอกว่าไปเรื่อยๆรักทุกคนนะคะ ก็คือเขาบอกว่า เขาบอกว่าอ่าถ้าถ้าจะมุมมองหนึ่งเขาจะบอกว่าเอ้ยเรา เราทำช็อตมันมันก็ได้เท่านี้อะไรแบบเนี้ย มันทำแนวเดิมแนวเดิมยังไงอ่าเวลากินมันก็ต้องเปลี่ยนของกินอยู่นะอะไรแบบเนี้ยเสื้อก็ ใส่คนละสีอยู่อะไรแบบเนี้ย พี่พรสวัสดีค่ะ เจ๊ก็เลยบอกว่า ไม่จริงอ่ะก็ทำทุกแนวแหละ เย็บผ้าก็ลงเย็บผ้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเราไปข้างนอกเราก็ถ่ายรถอยู่อะไรแบบเนี้ย เราก็ถ่ายตัวเองกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ได้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย เราไม่พยายามตรงไหนอ่ะ ค่ะพี่ตุ้ย คือบ่นบ่นให้อ้ายอ้ายอ้ายสะเดานะอ้ายสะเดาว่าเอ็นเมื่อเช้า พี่พร เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเรื่องลดน้ำหนักเอาไว้ก่อน ช่วงนี้ไม่ลด ว่าจะเต้นฮุลาฮูปให้ให้ให้พี่เก๋ดูแบบฝนมันตกทุกวัน อืม ฝนมันตกทุกวันก็เลยแบบ มันมันมันกระโดดไม่ได้พี่พลเนี่ยเอสว่าจะสั่งฮูลาฮูปมาห้าโลที่บ้านมีโลหนึ่งใช่ไหม ว่าจะสั่งมาห้าโลจะเอาแบบ เอล เอส เลยอะไรอย่างเงี้ย อืมไปดูพี่พรจุดธูปมาได้เลขใกล้เคียงกันพี่พี่พี่อ้อม เอ่อค่าฝน <laughs> เอาไม่หวาน ก็คือเวลาเราเล่นฮูลาฮูปนะเราต้องเล่นกลางแจ้ง เราเล่นในร่มไม่ได้ เพราะว่ามันกว้างใช่ไหมมันกว้างใช่ไหมเวลาเราแบบสายอะไรแบบเนี้ยค่ะมันต้องใช้พื้นที่เยอะนะไม่หวาน ของอันอันทูบทูบอ่าของของพี่พรอ่ะ หนึ่งเก้าสี่ พี่พี่อ้อมหนึ่งเก้าสี่ เอาจัก เอาจักออก <laughs> ช่วงนี้กินก่อนนะคะช่วงนี้กินก่อน บือบือบือ <laughs> บือไว้ก่อนนะ บือภาษาอีสานแปลว่าหยุดไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ ภาษาไทยเรียกว่าหยุดนะคะภาษาอีสานแบบบือบือกันบือกันเด้อ น้องกวางน้องกวางดีจ้า ว่าจะไม่กินแล้วมันมันมันอดไม่ได้นะ ว่าจะงดวันไหนก็คือแบบ มีความรู้สึกแบบเออหิวอะไรแบบเนี้ยค่ะ กินนานแล้วแต่แต่ยังไม่เสร็จ ที่ได้มาห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ อันทุกกรณีเลย เพจอีจันทูปท้าวเวทก็ได้ ศูนย์หนึ่งสี่ใช่ไหมใช่ไหมคะพี่พร อืม
นะนี่สิหิวอีกอยู่บัดนี้
ไม่แบบ โชว์เฉยๆยังไม่ได้กินมันร้อนอยู่
กินร้อนๆก็อร่อย
มันก็หุบปากไม่ลงเลยพี่ลุงเอา
มันกิมันมันเศร้าแล้วล่ะแต่บัดนี้มันมันติดที่ว่า
มันหยำมาได้อืมมันหยำมาได้
โดนโดนเออ
กาแฟว่าท่านเบิดอยู่กินกาแฟเบิดกัน ปาก หวานมากินไรแท้อย่าปาก งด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 วันนี้วันนี้วันนี้งด
ป๊อบ
ให้ดูเฉยๆนะคะ ใช่ใช่ แต่ไม่แน่ใจว่าว่าหนึ่งหนึ่งสี่นี่มันจะ พี่อ้อมหนึ่งสี่หนึ่งสี่อันไหม รายการต่อไปนะคะทุกคน ก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นรายการต่อไป อันนี้เราคุยกันเรื่องเอ่อเรื่องตัวเลขนะคะเป็นแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ